ให้เวลาไป
กดให้หน่อยใครก็ได้กดให้เลย
สวัสดีครับ
แค่สิบ
สวัสดีครับ
ขอสิบนาทีนะ ขอถ่ายก่อนกดให้ด้วยกดให้ยัง โรสเข้าไปกดก่อนเร็ว ไม่มีใครดูดูให้ โอเค เปิดตัวแล้ว
กี่ที
เปิดตัวแล้ว
จะเริ่ม
เริ่มยัง
แป๊บเดียวขอ
เอายังไงกัน นุ้ยไลฟ์แล้ว
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว โอเคเริ่มเนาะอ่ะไม่พี่จุกค่ะเปิดตัวแล้ว
ถามถามถามคนที่ต้องเปิดตัวดีกว่าครับเปิดตัวเป็นไงบ้างครับวันนี้
พูดเลย
ครับผมก็ถือว่ารอกันมานานเนาะประมาณปีหนึ่งตั้งแต่เอ่อการแถลงข่าวครั้งที่แล้วก็ยังไม่ได้เปิดตัวนักแสดงขึ้นมา
ในที่สุด
ครั้งนี้ก็เอ่อเปิดตัวแล้วนะครับผมโต้งกับมิวเป็นเจมีไนน์แล้วก็โฟร์ทนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนักแสดงอื่นมาร่วมสมทบด้วยครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้น่าจะ cast ก่อน
เดี๋ยวโต้งกับมิวก่อนเลยค่ะ
ครับผม
เปิดตัวเรารู้สึกไงบ้างครับ โค้ช
ตื่นเต้นมากเมื่อกี้เพิ่งลงจากเวทีเลยครับ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ที่ได้เล่นละครเวทีเรื่องนี้
เออ
เราอยากทำให้มันดีที่สุด
อ่ะโต้งล่ะคะ
ครับผมโต้งก็เช่นกันครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็เอ่อก็ดีใจครับผมดีใจที่ได้รับเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆที่จะได้ทำ musical ให้ทุกคนดูเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องในตำนานเนาะแล้วเอ่อเราก็อยากทำออกมาให้ให้ดีในในแบบของความเป็น musical ครับผมก็รอติดตามดูกันได้เลย
ดูตื่นเต้นดูดีใจมากที่ได้เปิดตัว
เห็นไหม
นะ
เจมดูแบบออกเลย
เพราะเพราะปกติอ่ะปกติคุณสองคนอ่ะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะคุณรู้ป่ะเวลาสัมภาษณ์ใดๆอ่ะ
<laughs> เหรอ
เหมือนแบบ
เออมันตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าเป็นอะไรใหม่ๆไงปกติก็จะเป็นเป็นแบบอ่ะแถลงแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เปิดตัวคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็น
นะ
musical เป็น
แสดงว่ารอ
พอพอมันเป็นงานรูปแบบใหม่ๆอ่ะมันเหมือนไปไปไปใน area ที่เราเองก็ไม่ไม่ได้เคยไปทดลองมันมาก่อนเนาะ
ใช่ใช่
เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำ
เพราะฉะนั้นมันมันมันมีทั้งความสนุกความตื่นเต้นความอยากจะทำแล้วพอทำเสร็จมันมันมีพลังบางอย่างที่มันแบบ
คือความรู้สึกตอนเนี้ยเหมือนมาแถลงข่าวปีแรกอะ
เออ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 นะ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 
เหมือนวิวเป็นเด็กใหม่แล้วแบบยังไม่ได้เคยทำอะไรมาก่อน
แต่ว่ามันคนรอคอยจริงๆที่เราหลีกเลี่ยงมานานยังไงคะ หลีกเลี่ยงมานาน
ก็ ก็คือคือหลาย ๆ คนก็พยายามคาดเดานะว่าเป็นใครเป็นใครเป็นใครช่วงระหว่างนั้นเราก็ทำงาน work กับน้องไปจัดสรรเวลาจะได้มาเจอกันจนสุดท้ายเนี่ยพอคิวมันลงตัวที่เรามีเวลาได้ทำโชว์เล็ก ๆ มาสำหรับเปิดตัวในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็วันแรกที่คุยกันก็คือเอายังเอายัง พร้อมเหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยหรือยังใช่
คือแบบขู่ก่อนเลยอ่ะเราบอกว่าเออเฮ้ยมันจะเหนื่อยมากนะแล้วเราเราเราสองคนพร้อมเหนื่อยไหมคนหนึ่งก็ทำท่านี้คนหนึ่งก็ทำท่านี้
ครับผม
พร้อมครับ ใช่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 
พร้อมพร้อม
ก็เลยได้ได้ได้ออกมาเป็นงานโชว์ชิ้นที่เห็นนะครับ
อ่า จากที่แบบเหมือนกับทางพี่เดี่ยวเขาก็โพสต์เนอะว่าเป็นโอ้โหคนที่มีแบบเรื่องดนตรีทุกคนก็เอ๊ะ
อุ๊ย เอาแสดงว่านี่ไปตาม status คุณมะเดี่ยวมาคือพี่มะเดี่ยวอ่ะพอเขาเริ่มทำเพลงกับเราเขาโพสต์ชื่นชมสองคนเขาบอกว่าพอได้ทำงานกับนักร้องที่มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบเขารู้สึกดีใจมากแล้วเขา
แน่นอน เออ
ว้าว
รู้สึกว่าลื่นหูแล้วอยากให้ทุกคนฟังอ่ะคือเขาก็อยาก spoil แต่เขาก็ spoil ไม่ได้เหมือนกันไงนึกออกป่ะเขาก็เลยเขียนชื่นชมเลยที่ไม่บอกว่าเป็นใครซึ่งคุณสองคนถูกชื่นชม
ขอบคุณมากครับพี่มาเดียวขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยพี่เดียว
ซึ่งซึ่งวันนี้ผมก็อยากชื่นชมคุณทั้งสองคนเหมือนกัน
ครับขอบคุณครับคุณออฟ
คือคือแบบ ช่วงเวลามันสั้นๆที่เราที่เราได้ทำซอฟต์ชิ้นนี้แต่ว่าน้องสองคนทำออกมาได้อย่างเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยโคตรเก่งเลย สุดยอดสุดยอด
เตรียมความพร้อมยังไงบ้างเรื่องนี้นอกจากเป็นเรื่องในตำนานแล้วเอามาทำเป็น musical ด้วย
ครับผมก็เตรียมความพร้อมก็ถ้าที่เห็นที่โชว์เมื่อกี้ก็ซ้อมกันซ้อมกันเยอะอยากให้มันเป๊ะที่สุดพี่ออฟก็เคี่ยวแบบว่าให้เราแบบ
พี่เอาไม่น่ายอมปล่อยเลยเรื่องนี้
เคี่ยวมากนะแบบว่าซ้อมซ้อมปกติคอนเสิร์ตก็ซ้อมที่ สี่รอบซ้อมเป็นสิบรอบ แล้วแล้วเออพอพอ นี่คือผลลัพธ์ของการซ้อมเยอะรู้สึกว่าเออมันมันได้สนุกไปกับโชว์แล้วพอโชว์เสร็จแล้วเออทุกคนก็ happy อะไรเงี้ยก็
เจมส์นะคะ
ครับผม
รู้สึกว่าเราแบบเหมือนทำได้ดังที่เราตั้งใจไว้ไหมเพราะเราความสุขแบบโอ้โหล้นมันล้นจริงๆเออ
มีมีความสุขครับมีความสุขจริงๆก็รู้สึกว่าอะสิ่งที่ซ้อมมาสิ่งที่เอ่อได้ได้เรียนรู้มาอะไรอย่างเงี้ยแบบใหม่ๆก็รู้สึกได้ได้มาใช้ตรงนี้นี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าเออมีความสุขกับการโชว์มีความสุขกับการเอ่อได้ได้เปิดเผยตัวตนให้ทุกคนได้รู้ว่าเราเป็นโต้งกับมิว
เราเราฝึกมานานกันแค่ไหนปีหนึ่ง
อ๋อจริงๆก็รู้มาสักพักแล้วครับว่าว่าจะได้เล่นก็ดีใจแล้วก็ก็ก็หาคิวซ้อมไง
พี่อ๊อฟไม่มี choice อื่นเลยมั้ยดูแบบดูทรงเหมือนปักไปเลย
ก็หาคิวซ้อม
ไม่หลักๆเราก็หลักๆเราก็พยายาม
ไม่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 
work กับน้องๆในค่ายหลายๆคนครับแต่ว่าเราก็มีในแต่อ่ะหนึ่งมันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องเฟ้นหาคนที่มีความสามารถที่พร้อมเนาะหนึ่งต้องร้องได้ต้องเต้นได้ต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วในค่ายมันก็จะมีตัวเลือกให้เราอยู่แล้วเราก็ลองลองคัดสรรดูลองทำสู่ขั้นสู่กระบวนการที่ work ว่าเออมันน่าจะเหมาะกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จากนั้นก็ทำการบ้านพูดคุยกับน้องพูดคุยกับคุณมะเดี่ยวเนาะทำพงทำเพลงอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันอยู่ในในระยะที่เพิ่งจะเพิ่งจะเรียกว่าอะไรเพิ่งเพิ่งจะเซตกันลงตัวว่าเออคิวได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ขนาดเพิ่งลงตัวเนี่ยเรายังต้องแบบใช้แรงกันขนาดนี้นะมันมันน่าจะสนุกอะคิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
มิวของโฟร์ทเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
พอเราเป็นมิวแล้วมิวของโฟร์ทนี่คือยังไงบ้าง
ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาแสดงเป็นมิวนะครับผมเพราะว่าพี่ต้นฉบับเล่นไว้ดีมากแล้วก็ น้องพี่ร้องเพลงเพราะ ก็นั่นแหละคือคือก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นดีใจก็ดีใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยก็คือกดดัน คือคือถ้าเป็นแฟนคลับ เจมีไนน์โฟร์ทอะไรเหล่านี้เจมีไนน์โฟร์ทก็จะดีใจอยู่แล้วที่ลูกได้ทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าก็แฟนผมผมคิดถึงแฟนคลับที่เป็น original ของ แห่งสยามจริงๆซึ่งมีเยอะมากๆใช่ไหมพี่พี่เฟรมใช่ไหมซึ่งมีเยอะมากๆผมก็ไม่อยากจะทำให้แบบเออมันเสียของอะสิ่งที่ได้รับมาแล้วไม่อยากไม่ทำให้มันเสียเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดก็อยากให้แฟนๆรักแห่งสยามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือว่าอ่าอายุไหน gen ไหนก็ตามเนี่ยเปิดใจลองมาดูละครเวทีมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งจากหนัง
ด้วยในเรื่องของความยากอีกอย่างหนึ่งด้วยตัวละคร
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ เรื่องความยากถามเจมส์ก่อน
เออแล้วโต้งของเจมส์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
โต้งเหรอครับ
อืม
แล้วก็พี่มาริโอก็ฝากฝากตัวด้วยนะครับพี่มาริโอครับก็ถือว่ายากเลยครับยากยากประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าด้วยสิ่งที่เรารู้มาสิ่งที่เอ่อเราได้เคยทำมาอย่างเล่นซีรีส์ก็ถือว่าเป็นการแสดงคนละแบบกับการร้องเพลงก็ถือว่าต้องร้องเพลงคนละแบบร้องเพลงแบบนี้ต้องเล่าเรื่องมากกว่าต้องมีความแบบสื่อสารมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต่างจากที่เราเคยทำมามากๆอย่างเงี้ยถ้าถามว่ายากไหมยากมาก แต่ว่าก็อย่างที่โฟร์ทพูดเนี่ยครับเอ่อใครที่เป็นแฟนเอ่อรักแห่งสยามอยู่แล้ว ก็อยากให้ลองเปิดใจมาดู เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น musical ด้วย แล้วก็เราจะไม่ได้เอ่อทำเราจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วกัน ให้มันไม่ได้เหมือนกับ original ขนาดนั้นครับ
ตีความเป็นเป็นการตีความใหม่
ตีความใหม่
ๆ ให้เหมาะกับรูปแบบของสื่อที่จะนำเสนอรูปแบบของพศนี้ หรือรูปแบบของความเป็นโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะเป็นอรรถรสอีกแบบเป็นพลังงานอีกแบบเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความความความสนุกอีกแบบความรู้สึกอีกแบบที่ที่ได้ดูในเวอร์ชันที่เป็น musical
แสดงว่ากดดันเหมือนกัน
นั่นสิก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็อยากทำให้มันแบบว่าสิ่งที่มันแบบศิลปะที่มันสวยงามอยู่แล้วให้มันแบบว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปอะไร
แค่เล็บแค่เล็บ
แต่ขนาดทั้งพี่ออฟเองและพี่มาเดี่ยวเองก็ยังแบบ happy ที่เป็นเป็นสองคนเลยนะ
อุ๊ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับหวังว่าแฟนๆจะ happy เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ฝากให้แฟนๆรอติดตามเลยค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับรักแห่งสยาม The Musical นะครับผมพวกเราตั้งใจกันมากๆนะครับผมปีหน้าเจอกันอย่างแน่นอนเอ่อไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับจากด้อมไหน หรือว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของรักแห่งสยามอยู่แล้ว ก็ฝากมาดูรักแห่งสยาม The Musical อันนี้ด้วยนะครับผมพวกเรารออ่าแสดงให้ทุกคนดูอยู่นะครับ
ครับฝากโต้งกับมิวด้วยนะครับผมก็จะแสดงในเวอร์ชันละครเวทีนะครับอาจจะสดใสขึ้นร่าเริงขึ้นไม่ได้ไม่ไม่
ใช่ใช่
spoil ดีกว่านะครับผม
นี่ไง
เย้อ่า
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะคะ
หนู
ภาพนิ่งเลยนะคะพี่ ถ่ายยังขอถ่ายยัง
เกณฑ์ไปด้วยนะคะ
เธอเธอดูไลฟ์ให้ด้วยนะพี่แจนดูไลฟ์ให้ด้วยนะ
ฝน ชื่อมิว
นี่ไง
ชื่อมิวไม่ใช่โฟร์
ตามตามตาม ตรงตรงนี้ยังไม่ได้เลย ตรงนี้ยังไม่ได้เลยรอแป๊บนึง โค้ชครับ มิวครับ
Yeah.